มีควายมีเจ้าแกะเจ้าเปียเจ้าโก้เนี่ยนั่งขี่ ผลตอบรับดีถ้ามันน่าจริงๆเดี๋ยวโรงเรียนหาถุงใส่ให้กลับไปกินบ้านกันเนาะ อยู่ทางนี้ก่อนคุณครูจะตั้งแถวออกมาก่อนเดี๋ยวจัดอยู่ตามนี่แหละ
ได้ดำเนินงานโครงการเพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของ
วันแม่เกี่ยววันพ่อนะคะเป็นการต่อยอดของชุมชน ของผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนตลอดจนคณะคุณครูนะคะแล้วก็เพื่อนผู้บริหารที่อยู่ในเขตคุณภาพเดียวกันได้ส่งเสริมให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนลองให้เขตให้ใครต่อใครผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหลายคนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการพัฒนา ที่ป่ารกๆนี่ กลายเป็นอย่างเนี้ย เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนท่านผอ.ปิยศักดิ์เป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตน หาเงินมาช่วยขอทุนโครงการธนาคารออมสินมีโรงเรียนเดียวของจังหวัดปราจีน
ปกติโทรศัพท์มีคุณก็โทรแจ้งตำรวจเลย191หรือไม่ก็โทรแจ้งผอ.
ออกมาไปเผชิญกับเขาหรอกแค่มีมือถือทุกวันเนี้ยมันโทรหากันได้หมดนะเราป้องกันตัวไม่มีเนี่ยถ้าลองให้ยืมสักกระบอก อยู่เฉยๆที่บ้านสอง ยาปลอดยาเคมีต่างๆนะคะแล้วก็เป็นข้าวที่เขาลงมือทำด้วย ปากดำวันแม่เกี่ยววันพ่อของโรงเรียนอนุบาล
3
ครับขอเสียงปรบมือดังๆท่านประธานได้เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลพระบรมชนกาธิเบศร ขอเคี่ยวอันนี้ครับผมให้ท่านผู้เกียรติได้เกี่ยวด้วยนะครับ อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยเดี๋ยวนี้ รถก็มีรถดำนารถเกี่ยวข้าวรถใส่ร่วมเกี่ยวกันหลายๆอันพร้อมกับท่านประธาน
เรียนเชิญ
อันนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
มาแต่บ้านเลยกูตาย ว่างามเด่นล่าล้วนด้วยประชาทั่วทั่วเกษตรกรรม
สมเด็จ ท่านผู้ใหญ่ประภัทรนันท์ชูกิติสิริหิรันนะคะ
ทดสอบ
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ
นั้นโคกอุดม โคกขี้เหล็กนะครับ
ขายตอนจบบัวรดน้ำไม่มีหรอ สมบูรณ์เซ็ตรดน้ำด้วยจะได้เจริญเติบโตไปเอามาเลยอู
ครับก็เป็นภาพที่น่าประทับใจที่ประสบ
มองเข้าไหนครับหนึ่งสองสาม
ครับ
และขอขอบคุณคณะของท่านด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการเลยค่ะ
เอาเคียวตัก พอเอาเคียวตักแล้วก็เอามือกำเอาเคียวตักก่อนลูก
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี และคณะของท่านนะคะ จะยังอยู่ร่วมรับประทานอาหารกับเราก่อน
ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาอ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
น้ำเปล่าน้ำเย็นเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดก็คือของ
กันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่าน
เร็ว หรือถือน้ำแพ็คลงไปก็ได้สักแพ็คหนึ่ง
ก้มเก็บเดินไปลูกเดินเก็บต้นข้าวระวังเคียวนะ
ฐานะเราเป็นเจ้าของโรงเรียนเนาะ อุดมสมบูรณ์หมูหันอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ดูน้ำ
นะคะ ไม่ต้องเดินถือมานะพลอยเอาเคียววางใส่ถุงเดี๋ยวคุณครูไปเก็บเคียว
ก็ทราบว่าท่านรองผอ.เขตประธานนั้นได้เดินทางกลับมาเพื่อทานข้าว ทำบ่อยลืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิรดาเปรมศรีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านผู้อำนวยการได้จัดกิจกรรมการทำนาปลูกข้าวและ โคกหนองนาโมเดลของเราค่ะ โดยส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไว้ด้วยค่ะ โดยท่านผอ.ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะเพื่อตอนนี้การทำนาหาดูได้ยากค่ะ โรงเรียนเราก็เลยต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีสู้
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเพื่อให้นักเรียนของเรานะครับ ได้เรียนรู้ถึงการ ทำนานะครับ การเกี่ยวข้าวและการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ต่างๆ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เราก็น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 และก็เป็นทั้งนโยบายของสพฐของเรานะครับ แล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ที่มีนโยบายให้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อนำเศรษฐกิจพอเพียงลงมาสู่สถานศึกษา เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเพื่อให้เกิดประโยชน์กับ นักเรียนกับชุมชน และก็ชาวบ้านของเราครับผม